สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับ พี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยพี่น้องครับ วันนี้ลุงธัชมาพบพี่น้องของเราในงวดวันที่16 ตุลา68วันนี้ครับผมทำต้นฉบับก็เป็นวันที่15วันนี้ผมจะมาสรุปเลขล่างให้พี่น้องดูครับ เลขล่างที่ลุงธัชได้ลงในช่องนะครับผมลงเลขล่างไปแค่2ชุดเท่านั้นนะครับเลขล่าง ข้อมูลค่อนข้างที่จะน้อยแต่ไม่เป็นไรพี่น้องครับ เมื่อได้ลงคลิปน้อยผมจะใช้สูตรข้างนอกตัดให้พี่น้องดูนะ ผมจะตัดให้พี่น้องดูคือเอาสูตรข้างนอกมาตัดมาผสม ซึ่งตัวเลขต่อไปนี้ ในคลิปจริงมีแค่ วิ่งล่าง2ตัวตัด3สูตร และเป็นเลข10ล่างชนหน่วยล่างอันนี้จะเป็นเลขตรงๆอันนี้จะเป็นเลขวิ่ง เลขวิ่งมันก็ไม่มีปัญหาหรอกเลขล่างพี่น้องครับเพียงแต่ว่ามันไปกลับเท่านั้นแหละและผมก็บังคับตัวเลขค่อนข้างที่จะน้อย ไม่ให้มันหลายตัวเนาะประมาณนี้ครับมาพี่น้องครับ ผมพาพี่น้องฟังคำเตือนแล้วมารับชมกันเลยดีกว่าพี่น้องครับว่า สำหรับเลขล่างของลุงธัชจะได้เลขอะไรจะถูกตาถูกใจพี่น้องไหมและ รอลุ้นกันเย็นนี้เย็นวันที่16และก่อนที่พี่น้องจะเห็นในชุดนี้ผมลงชุดสรุปบนไปแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างไม่รู้ครับถูกตาถูกใจพี่น้องหรือเปล่ามีในใจไหมตัวเลขที่ลุงธัชได้ลง จะเข้าหรือเปล่าต้องลุ้นกันครับไม่มีใครที่จะรู้ได้และบอกได้เนาะโอเคพี่น้องครับทีนี้ก็มาถึงตัวเลขของเราก่อนที่จะรับชมฟังคำเตือนแล้วรับชมกันเลยดีกว่าพี่น้องครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ลุงธัชกำลังนำเสนอ ผมขอย้ำครับว่า ขอย้ำว่า เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ผมจะย้ำอยู่ตลอดนะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีเนาะด้วยความหวังดีจากลุงธัชพี่น้องครับ มาพี่น้องครับตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลต่อไปนี้ อาจจะถูกหรือไม่ถูกหรือไม่มีเลยก็ได้เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น คนที่จะเอาไปใช้ก็คือพี่น้อง ผมมีหน้าที่หาข้อมูลมาให้พี่น้องดู จะชอบไม่ชอบจะตัดสินใจใช้หรือไม่ใช้อยู่ที่พี่น้องอย่างเดียวผมไม่มีสิทธิ์ไปห้ามหรือ บอกได้ว่าให้เอาไปใช้หรือไม่เอาไปใช้ การตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลผมโยนให้พี่น้องถ้าชอบ หรือถูกใจค่อยนำไปใช้โอเคไหมครับผมชัวร์แล้วนะโอเคครับมาครับทีนี้มาดูกันครับต่อไปจะเป็นเลขหลักสิบนะ ผมจะเขียนว่า10ล่างไว้ก่อน 10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง10ล่างหน่วยล่าง ผมใช้อิงสูตรนี้เป็นหลักเลยนะพี่น้องครับ ผมจะใช้สูตรนี้อิงเป็นหลักเลย เพราะผมลงข้อมูลแค่นี้สำหรับเลขล่าง ผมใช้10ล่างชนหน่วยล่างให้ดูครับ สูตรนี้ผมวางหลัก10ไว้3ตัวหลักหน่วยไว้3ตัว ใช้พันบวกหน่วยที่4พันก็คือ1 1บวก1บวก2จะได้3 3บวก3ได้6บวก1ได้7ได้3 6 7หลักหน่วยก็ร้อยที่2บวกหน่วยที่4 1บวก2ก็ได้3 3บวก9ได้2 2บวก2ได้4อย่างงวดนี้ จะได้อยู่9หาง3 3 3 2 3 4 6 3 6 2 6 4และออก6 3ตัวนี้ งวดต่อมา ก็ออก3 1ถูก3ถูก1งวดต่อมาครับก็ออก5 8มา5มา8และอีกงวดครับมา7และก็มา7งวดปัจจุบันครับสูตรนี้ได้1 4 5อยู่ในหลัก10ผมจะเขียน1 4 5ลงก่อนนะ หลัก10มี1มี4มี5ส่วนหลักหน่วยพี่น้องครับก็จะมี0 9 1นี่นะ วิธีทำให้ดูแล้วมี0 9 1มา ทีนี้ถ้าจับคู่ชุดจะได้อยู่9ชุด แล้วมาดูสูตรที่2ที่ผมลงครับผมลงแค่นี้เลขล่าง ผมใช้เลขบน วิ่งล่าง2ตัวชน3สูตร10หน่วยบนบวก10ที่2เนี่ย10หน่วยบนแล้วก็บวก10ที่2สีแดงบวกสีแดงเนี่ย7บวก4เป็น11 11บวก6เป็น7 7บวก9เป็น6ได้7กับ6สูตรนี้ สูตรที่2ผมให้ใช้5บวก100ครั้งที่3 5บวก8เป็น13 3บวก9เป็น2สูตรสุดท้าย10ล่างบวก10ที่4 10ล่างคือ5 10ที่4คือ1 5บวก1เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก5เป็น13ในนี้จะชนกันที่เลข3เมื่อได้3มาเราก็จะมาชนสูตรนี้ ก็จะได้3 6 3 7แล้วก็ไปกลับและก็ออก6 3พี่น้องครับ และงวดนี้ครับมาชนกันที่1นี้1ก็จะมาชน3ชน2ออก3 1มาถูก1และงวดนี้มาชนที่5ครับมาชนฝั่งนี้ก็จะถูก5 8และงวดนี้ครับมาชนที่7ทั้ง3ตัวออก7 7และงวดปัจจุบันพี่น้องครับใช้2สูตรนี้ชนกัน ไม่ใช่2ละครับถ้าใน3สูตรนี้สูตรไหนไปชนกันเราจะเป็นตัววิ่งและจะเน้นไปวิ่งชนฝั่งที่ไม่มีในตัวนี้ อย่างวันนี้สูตรที่1กับสูตรที่3มาชนกันที่4เพราะฉะนั้นเราจะได้4มาชน6กับ7มาครับ ถ้า4 เราจะยืนที่4 4มันจะมาตรงที่เลข หลัก10ครับ ส่วน7กับ6ถ้าในนี้จะไม่มีครับทีนี้ ในนี้จะไม่มี7กับ6นี่แหละเรื่องของเรื่องมันทีนี้ ในหลักหน่วยมี091 091แล้วผมตัดด้วยเลข อ่ะ ตรงนี้ก่อนครับ มันหายไปคือ7กับ6ตัวนี้ถ้าสูตรนี้เข้าตลอดมันก็จะมี7กับ6เพิ่มเข้ามา คือ7กับ6พี่น้องครับ เท่ากับว่าฝั่งนี้จะได้5ตัวเลยนะทีนี้ ถ้าเอา4ตัวเดียวมาชนเนี่ยมันก็จะชนได้5หาง ใน5หางนี้ผมมองว่ามันเยอะแล้วทีนี้ผมทำด้วย เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งพี่น้องครับ ผมใช้หลักสิบ ที่ชนกันข้างนอกพี่น้องครับเป็นเลข3ตัว2ตัวมั่งผมใช้อยู่1 2 3 4 5 6ใช้อยู่6สูตรนะครับสำหรับหลักสิบครับพี่น้องครับซึ่งชนกันมานี้นะครับ6สูตรนี้1 2 3 4 5 6 7สูตรครับ ใน7สูตรนี้ชนกัน นี่คือหลักสิบนะครับยังไม่รวมกับสูตรนี้ เพื่อที่จะหาตัวเลขที่ให้มันแน่นขึ้น ใน7สูตรนี้ตัวที่ถูกกันเยอะที่สุดคือ1ครับ1จะมีกี่สูตรใน7สูตร1 2 3 4ใน7ถูกสูตรนี้ถูกแค่4สูตรกำลังดีพี่น้องครับกำลังดี เพราะว่า7หายไป3ก็โอเคถือว่าโอเคก็กำลังดีครับถ้าถูกเยอะนี้จะมีสิทธิ์ที่จะไม่ถูกได้ ผมว่า7สูตรไม่ถูก3สูตรนี้กำลังดี ต้องมีผิดครับไม่ใช่ว่าไม่มีผิดเลยเนื่องจากผมใช้ตัวเลขมันน้อย1นี้จะถูกกัน4สูตร แล้วถ้า4ครับตัวที่รองลงมามันได้1 4 5 6นี้ผมตัดเลย ผมจะใช้3ตัว ถ้า5ครับ1 2 3 1 2 3 5มี3สูตรที่ถูกหายไป7 4สูตร ถ้า4ครับ1 2 3 4ก็มี3สูตร แสดงว่าในนี้ผิด4สูตรอ่ะผมก็ถือว่าโอเค ส่วน6 1 2 3 6ก็มี3เหมือนกันตามที่จริงมันมี1 4 5 6อ่ะ มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วทำไมผมไม่ใช้6ผมว่ามันเยอะเกินผมก็เลยตัดออกไปตัวหนึ่ง ส่วนหลักหน่วยพี่น้องครับได้เยอะสุดคือ0กับ2 0 1 2 3 4อันนี้หลักหน่วยนะครับ อันนี้ตัวสูตรผมไม่ได้เอามาแสดง เดี๋ยวถ้ามันถูกแล้วผมจะเอามาแสดงให้ดูถ้าใครอยากเห็นนะสำหรับ1 2 3 4 5 6 7 8สำหรับ8สูตรนี้ถ้ามันถูกก่อนเดี๋ยวผมจะเอามาโชว์ มันชนกันที่0กับ2พี่น้องครับทีนี้0มีกี่สูตรครับที่ถูก1 2 3 4 8สูตรถูก0ที่มี0อยู่4สูตร2มีกี่สูตรครับถูก1 2 3 4 2ก็มี4สูตร ครึ่งต่อครึ่งครับผิด4ถูก4ถ้า2กับ0นะ ส่วนที่5ครับ1 2 3ถ้าติด5เนี้ย มีอยู่3สูตร ถ้า7ครับ1 2 3 4 7มี4เด่นแล้วนะครับทีนี้ผมจะติ๊กตัวเด่นไว้แล้ว มี0มี2มี7เอาใหม่7กี่สูตร1สูตร2สูตร3สูตร1 2 3 4 4สูตร5มี3นะครับ9ครับ1 2 3 9มี3 1มี1มี2 2มี3 3มีตัวเดียว4มี1ตัว2ตัว5 6ละครับ6มี1ตัว 7ก็4ตัว8 1 2 8มี2ผมว่ามันผิดเยอะกัน ใน8สูตรนี้แสดงว่าสูตรผมจะผิด6ถ้า8มานะ ถ้า9ก็มี1สูตร2สูตร3สูตรอ่ะ ถ้าเต็มๆเราจะได้ที่อ่ะทีนี้ผมจะเรียงเป็นตัวที่จะเน้นแล้วนะครับทีนี้ ก็จะเหลือแค่0และก็2และก็7นะครับที่ชนกันที่4สูตร จาก8สูตร ผิด4สูตร คือเหลือ0 2 7นอกนั้นจะติด2ตัวมั่ง1ตัวมั่ง0 2 7ตัวรองก็คือ5กับ9นี่5กับ9มีแนวโน้มที่จะมาน้อยแต่0 2 7นี้มีโอกาสที่จะมาสูง ส่วน3ตัวของเรามี1 4 5แต่เนื่องด้วย1นี้มันไปถูกเลขวิ่งของเลขปักหลักของเราพี่น้องครับเลขปักหลักของเราที่1 4 5ในนี้จะมี1มี4เลยมี5เลย แล้วตัว4นี้ ก็จะมาชน ที่ตัดได้ตัวนี้ ถ้า4มาถ้า4 7นี้จะมาเข้าล็อกนี้ทันทีเลยครับถ้า4 7นะ ถ้า1551จะไปเข้าคู่ชุดวิ่งบนล่างตัวเดียวของเรานะครับ ที่ชน2สูตรได้1551นะครับ มาพี่น้องครับเมื่อได้แบบนี้ผมอธิบายแล้ว ส่วนสูตร10กับหน่วยที่ผมชนกันถ้ามันถูกเดี๋ยวผมจะเอามานำมาให้ดู ผมจะมาลงให้ดู สรุป หลัก10 1 4 5ใครอยากใช้6ก็ใช้ไปแต่ผมจะ ในนี้พอมาดูหลักหน่วย มี0 9 1 7 2 7 6มันจะหายก็คือ2กับ7หายไป2แล้วทีนี้ผมจะตัวที่จะตัด9นี้เป็นตัวที่มีมาน้อย เดี๋ยวผมดูเลขเด่นแป๊บหนึ่งที่ผมชนไว้ ผมกำลังจะตัด 091ในหลักหน่วย091ในหลักหน่วยมีแล้ว7กับ6ตัด6ผมตัด6พอคะแนนมันไม่ขาดมันเลยดูยากพี่น้องครับตัวตัดนี้แหละสำคัญมาก ผมจะสรุปแบบนี้พี่น้องครับผมจะใส่2เข้าไป เพราะว่าตัวนี้มันได้ที่027เนาะอันนี้มันมี0และมันขาด2ไปตัวเดียว ผมจะใส่2ไป เท่ากับว่า เราจะได้หลักหน่วยอยู่5ตัวแต่ตัวผมจะเน้นไม่กี่ตัวเองนะ มันตัดไม่ขาดพี่น้องครับงวดนี้หลักหน่วยล่างค่อนข้างที่จะ เท่ากันหมดเลย ผมเขียนเลยดีกว่าครับผิดก็ผิดถูกก็ถูกไปเลย ถ้า1 4 5มาในหลัก10ถ้าในชนกันหมดมันจะ15ตัว ชนกันหมดมันได้15ตัว1 4 5ชนแล้วนะครับ1 0ตัวแรก19 17 12 40 41 47 42 5 50 51 57 52ผมจะใส่ตัว4ก่อนถ้า4มาพี่น้องครับ42 42 12 52 17 47 57อ่ะวางไว้6หางนี้แหละ ใน6หางนี้ตัวเด่นที่สุดครับ 12 52และ47 3หางนี้ครับ ผมจะวางเลข ล่าง3หางนี้ครับคือ1 2 4 7 5 2ส่วน0นี้ตัวสอดแทรกน่าจะเป็น50 10ผมว่ามันออกยากตามที่จริงผมชอบ10อยู่แต่ผมว่ามองว่ามันเป็นเลขที่ออกยากตัวที่อาจ ที่จะมองข้ามไม่ได้คือ50เพราะผมยังมองว่ามันจะต้องคี่กับคู่พี่น้องครับ ในนี้ ผมเลือกคี่กับคู่หมดเลยถ้าคู่คู่ ในนี้เด่นแต่มันเป็นคู่คู่ผมเลยไม่มาร์กสีให้พี่น้อง ผมชอบคี่กับคู่อยู่ด้วยกัน4 2มันเป็นคู่คู่ ตามที่จริงมันจะเด่นที่6ตัวนี้ผมเลือกออกมาแค่3หางคือ4 7คี่กับคู่และคี่กับคู่และก็คี่กับคู่50ก็คี่กับคู่ แถวนี้เป็นคี่คี่หมดเลย ผมว่ามันไม่น่าจะใช่คี่คี่หมด อีกตัวหนึ่งถ้าจะเป็นตัวกันตัวที่ผมชอบนี้แต่มันเป็นตัวเลขที่ออกยาก10พี่น้องครับผมดูสถิติแล้ว ยังไม่ออก10ยาวมากพี่น้องครับ ยังไม่เห็น10โผล่เลย เพราะฉะนั้นผมจะฟันไปที่1 2 4 7 5 2โดยเฉพาะ4 7กับ52พี่น้องครับ12นี่ก็ นานแล้วเหมือนกันแต่มันอยู่ในคี่กับคู่ผมเลยชอบ ตัวที่น่าสนใจคือ2หางนี้แหละ4 7กับ52ถ้าพี่น้องชอบก็ค่อยตามลุงทัศน์กันแล้วกัน ตัวเลขทั้งหมดนี้ อาจจะถูกก็ได้หรือผิดก็ได้หรือจะไม่มีหมดเลยในนี้ไม่มีสักตัวเลยก็เป็นไปได้ทั้งนั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องจะนำไปใช้ ลุงทัศน์ถึงได้ขอเตือนว่าผมเป็น แค่เป็นผู้นำข้อมูลมาให้พี่น้อง การตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่พี่น้องอย่างเดียว ลุงทัศน์ไม่อาจที่จะบังคับ ใครจะไปทำตามหรือไม่ทำตามไม่ได้นะครับอันนี้ขอให้เข้าใจ สถิติก็คือแนวทางการที่เอาข้อมูลมาให้ดู ใช้อิงสถิติ มาเป็นตัวกำหนดเพราะฉะนั้นอาจจะผิดพลาดได้โอเคไหมครับขอให้พี่น้องเข้าใจลุงทัศน์ก็สบายใจแล้วแหละ ถ้ามันไม่ถูกมามันก็ อาจจะทำความเสียใจให้พี่น้องได้โอเคพี่น้องครับสำหรับเลขล่างลุงทัศน์ก็อธิบายให้หมดแล้วขอให้เข้าใจตรงกันผมชัวร์แล้วนะครับมาครับสำหรับวันนี้คงจะพอแค่นี้ครับพี่น้องครับ คงจะพอแค่นี้สำหรับเลขล่างเลขบนก็ลงให้เสร็จแล้วครับ มาครับท้ายสุดและสุดท้ายและก่อนจะจากกันผมลุงธัชขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมาขอให้โชคดีครับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ